สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องไนท์สวีเดนนะคะ วันนี้ไนท์ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ในข้อสอบ förtest ข้อสอบเขียนในชั้น sfi kurs D นะคะ ไปดูกันได้ว่า ในได้สอบförtest ข้อเขียนมีอะไรบ้างเดี๋ยวไนท์จะมาแชร์นะคะ คือวันนี้ สอบ förtest ที่สอบ förtest เนี่ยก็คือสอบเหมือนกับประมาณว่าวัดความรู้ ถ้าเราสอบförtest ผ่านก็คือเราจะได้ไปสอบNP ใน ปลายเดือนนะครับ NP ก็คือสอบของไนท์ก็ kurs D คือ NP ใน nationell prov ก็คือสอบจบ sfi ถ้าเกิดว่าไนท์สอบ förtest ผ่าน คือไนท์ก็จะ ได้ไปสอบNP ในปลายเดือนหน้านะคะ วันนี้ ทางโรงเรียนก็มีการสอบสอบฟังแค่40 นาที สอบฟัง เรื่องเดียว แล้วก็ สอบเขียน ในก็สอบฟังเนี่ยมันก็มีฟัง เกี่ยวกับ บทสนทนาสัมทอหรือว่าเกี่ยวกับ ข่าวเกี่ยวกับข่าว แล้วก็สนทนานี่เกี่ยวกับเหมือนกับเขาไปพูดคุยกันระหว่างลูกจ้างกับนายจ้างว่าเขาต้องการอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีให้ฟังข่าวว่าข่าวเนี่ยเกี่ยวกับอะไร ให้เกี่ยวกับอะไรเขาเกี่ยวกับหัวข้อว่าอะไรแบบนี้ แล้วก็ให้ฟัง ว่า ให้ฟังบทความแล้วก็จะประมาณว่า ของเรื่องของสลาตันนักฟุตบอลนะว่าครอบครัวเนี่ยเขาเป็นอย่างไร แม่เขามีนิสัยอย่างไร พ่อมีนิสัยอย่างไร เป็นคนอย่างไร หรือว่าพี่สาวเป็นคนอย่างไรเท่าที่จำได้นะคะ นายคิดว่าในförtest ในแต่ละโรงเรียนนี่น่าจะไม่เหมือนกัน แต่ละ kommun น่าจะไม่เหมือนกัน แต่ก็ น่าจะประมาณเดียวกันค่ะ ส่วนในส่วนของförtest ในส่วนของ skriva ก็คือเขียนเขียนเนี่ยคือเขียนนี่จะมีสองหัวข้อสอง ämne สองหัวข้อ แล้วก็ให้เวลาเนี่ย90 นาที ในการเขียนสองหัวข้อนะครับ ถ้าที่ไนท์จำได้หัวข้อแรกที่ให้เขียนเนี่ยก็คือให้เขียนอะไร Ge tips och råd หมายถึงก็คือ ให้ทิปว่าเพื่อนเขาขอประมาณว่าให้เพื่อนเขาก็ส่งเมลให้ตอบเมลนะเขียนเป็นเมล ให้ตอบเมลว่าเพื่อนเขาก็บอกว่า ประมาณว่าเพื่อนเขาก็จะมาเที่ยว แล้วก็ จะมาเที่ยวบ้านเราเนี่ยที่เราอยู่เนี่ย hemort เนี่ย hemort คือพื้นที่ที่เราอยู่ที่ส่วนไหนก็วิตอรี่เนาะ เขียนเกี่ยวกับ หมายถึงเกี่ยวกับว่าที่ไหนที่น่าเที่ยวในส่วนที่เราอยู่เนี่ย มีอะไรเป็นจุดน่าสนใจหรือว่าน่าเที่ยว หรือว่ามีกิจการอะไรแนะนำเขาไปหรือเปล่าเขา ถ้าเขามาแล้วเนี่ยเขาจะพาครอบครัวมาเนี่ยคือจะมีกิจกรรมอะไรให้เขาทำประมาณนี้คือเพื่อนเขา เหมือนกับ ให้เราเขียนเมลตอบกลับไป ge tips och råd ก็คือเหมือนกับให้ทิปให้ข้อแนะนำมาเกี่ยวกับว่าพื้นที่ของเราที่เราอยู่เนี่ยมีอะไรน่าสนใจหรือเปล่ามีสถานที่ อะไรน่าเที่ยวเพราะว่าเพื่อนเขามาเนี่ยมาประมาณว่าแบบว่า tourist นักท่องเที่ยวเนาะแล้วก็เราก็แนะนำสถานที่เที่ยวว่ามีอะไรบ้างหรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่โดดเด่นใน พื้นที่ที่เราอยู่เนาะ ส่วนของไนท์ไนท์ก็ได้เขียนไปเขียนเนาะเขียนไปก็ประมาณหน้าหนึ่งเนาะ ไนท์ก็เขียนประมาณว่า ไนท์อยู่ที่วิตอรี่นะวิตอรี่นี้มันก็ คนอยู่ไม่เยอะและส่วนมากก็จะเป็นป่าเนาะเป็นป่าแต่คนอยู่ไม่เยอะ ถ้าสำหรับคนที่ชอบธรรมชาติเนี่ยก็คือดีที่วิตอรี่ไนท์ก็เขียนเป็นประมาณนี้แล้วก็ไนท์ก็บอกว่าที่วิตอรี่เนี่ยมันก็จะเราสามารถไป ปั่นจักรยานไปที่ ทะเลสาบก็ใกล้ๆกันที่ทะเลสาบ แล้วก็ที่ทะเลสาบเนี่ยเราสามารถปั่นจักรยานเราไปแล้วก็เราสามารถไป เพราะตอนนี้ก็หน้า ฤดูใบไม้ผลิเนี่ยเนาะมันก็อากาศมันก็ดีแล้วก็ sommar แล้วก็หน้าร้อนก็จะมาใกล้ๆนี้ก็คือเรียกว่า ปั่นจักรยานไปเที่ยวที่ ทะเลสาบแล้วก็ไปอาบน้ำ ไปเล่นน้ำไปอาบแดดหรือว่าไปปิ้งย่างไปเขาเรียกอะไรปิกนิกไปปิกนิก ที่ ทะเลสาบใกล้ๆนี้ได้ แล้วก็ที่ทะเลสาบเนี่ยคือเราสามารถจะ นั่งเรือแล้วก็ไปตกปลาอะไรได้คือ เราก็สามารถแนะนำไปเกี่ยวกับเขาเรียกอะไร Activity activity หมายถึงกิจกรรมที่ active ที่เราสามารถ แนะนำเพื่อนแล้วก็เพื่อนจะ เขาพอเขามาแล้วคือเขาจะทำมาประมาณนี้แหละเหมือนกับge tips och råd เหมือนกับ ให้ก็เสนอแนะไปว่าเราควรจะมีที่เที่ยวอะไรบ้างที่เราสามารถทำได้ในพื้นที่ที่เราอยู่ แต่ถ้าสำหรับใครที่ไปเที่ยวบ่อยเนี่ยคือถ้าดีแล้วที่ใครไปเที่ยวบ่อยคือในหัวก็จะมีที่เที่ยวเยอะนะบางทีในถ้ามีที่เที่ยวเยอะแล้วคือเราสามารถอธิบายได้เยอะกว่านี้ แต่ไนก็คือไนก็นึกไม่ออกนะตอนก็คือนึกไม่ออกไนก็คิดว่า เขียนไว้ว่าที่ไปเที่ยวที่ทะเลสาบด้วยกันเพราะว่ามันก็ โอเคอยู่สำหรับfamily นะสำหรับครอบครัว กิจกรรมสำหรับครอบครัวอะไรแบบนี้ก็คือโอเคนะคือเขียน หัวข้อแรก ส่วนหัวข้อที่สองเนี่ยคือของไนท์ก็คือจะยากนิดคือ ge förslag ge förslag คือ ตอนแรกไนท์ก็ไม่เข้าใจนะว่าคือ förslag คืออะไรนะคือ förslag คือเหมือนกับให้คำแนะนำให้คำแนะนำนะให้คำแนะนำเหมือนกับให้คำแนะนำ เพราะว่าไอ้ตาม โจทย์เขาจะบอกว่าเหมือนกับทุกๆปีเนี่ยทาง kommun เนี่ยคือเขาจะ ให้เกี่ยวกับ ให้เหมือนกับให้รางวัลเหมือนกับคนที่เป็นฮีโร่หรือเขาเรียกอะไร vår hjälte vår hjälte vår hjälte มันถึงกับเป็นฮีโร่คือให้เราเกี่ยวกับแนะนำไปว่า ใครที่เป็นฮีโร่ ที่จะได้รับเหมือนกับ kommun เนี่ยคือจะได้รับรางวัลอะไรประมาณนี้แหละ คือใครสำหรับประสบการณ์ของตัวเราหรือว่า ของคนอื่นก็ได้ คือเหมือนกับเราใครที่ทำประโยชน์เขาเรียกอะไรทำประโยชน์ให้กับ ส่วนรวมประมาณนี้แหละเหมือนกับใครที่เป็นฮีโร่อ่ะคือส่วนไนท์ก็เลือกเขียนก็คือไนท์ก็นึกไม่ออกตอนแรกคือไม่รู้นะไนท์ก็เขียนเกี่ยวกับครูไนท์ก็เขียนว่าครูก็คือครูสอนอ่ะ SFI อ่ะชั้น B อ่ะคือเอาประสบการณ์ตัวเอง เพราะว่าไนท์ก็อธิบายว่าเพราะว่าเขาว่าต้องคือต้องทำงานหนัก แล้วก็เพราะว่าไนท์ไม่ได้ภาษาเลยคือเริ่มต้นมาจากศูนย์ แล้วก็คือครูเนี่ยต้องใช้ความพยายามในความอดทนในการสอนพื้นฐานภาษาสวีเดน คือครูเนี่ยคือถ้าไม่อดทนก็คือเหมือนกับ ก็ ไม่ ไนท์ก็ไม่สามารถที่จะเลื่อนชั้นไปอยู่ชั้นอื่นได้อะไรประมาณนี้คือ ครูคนนี้คือเป็นฮีโร่สำหรับไนท์คือไนท์ก็ได้เขียนไปประมาณนี้ได้เขียนไปไอส่วนข้อ2นี่ไนท์เขียนอ่ะตอบกลับเป็นเมลเหมือนเดิมเหมือนกันทั้งสองหัวข้อตอบกลับเมล แล้วก็ ไนท์ก็เขียนไว้ไม่เยอะเนาะ ส่วนเพื่อนไนท์ก็ถามเพื่อน เพื่อนก็บอกเขียนเกี่ยวกับพยาบาล พยาบาลฮีโร่มันก็เขียนในหัวในตอนนั้นก็คือนึกอะไรไม่ออกก็เขียนครูไปแล้วกันว่าเพราะว่าครู มีเขาเรียกอะไร สอนทั้งพูดอ่านเขียนภาษาสวีเดนอะไรแบบนี้คือเนาะ อันนี้ส่วนของไนท์ก็ยากสำหรับเขียนนะแต่ก็รอดูต่อไปว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน ส่วนการเขียนเนี่ยคือฟอร์มเนี่ยคือเขียนเมลเนาะเขียนเมลตอบกลับเพื่อนก็คือแบบฟอร์มก็ไม่ได้ซับซ้อนก็คือมี ก็แค่ คำขึ้นต้นก็คือเหมือนตอบกลับเมลก็คือ hej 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 เขียนกับเมล แล้วก็ inledning คือเหมือนกับคำเขาเรียกอะไรบทนำเหรอบทนำ inledning ก็มีบทนำแล้วก็เขียนไปส่วนของเนื้อหา แล้วก็ส่วนของปิดท้าย ส่วนของสรุปเนื้อหานิดๆหน่อยๆแล้วก็ คำลงท้ายแล้วก็ลงชื่ออันนี้มันก็คือแบบว่าแบบฟอร์มปกติของการตอบเมลก็เหมือนคล้ายๆกับเขียนจดหมายแต่ว่าเขียนจดหมายนี่คือมันจะต้องเขียน วันที่อะไรแล้วก็สถานที่ไปด้วยแต่ว่าการตอบกลับเมลเนี่ยไม่ต้องเนาะก็เขียนแค่คำขึ้นต้นแล้วก็แบบฟอร์มคำขึ้นต้นคำลงท้าย med vänliga hälsningar หรือว่า MVH แล้วก็ตามด้วยชื่ออะไรนี่นะคือคุณครูก็จะดูในเรื่องของ แบบฟอร์มการเขียนเมลตอบกลับเมลว่าถูกฟอร์มหรือเปล่า แล้วก็ในเรื่องของการสะกดคำว่าได้เขียนสะกดคำถูกหรือผิด แล้วก็หลักไวยากรณ์หลักไวยากรณ์เหมือนกับ เกี่ยวกับที่เหมือนกับ present หรือว่า dåtid หรือ YouTube เนี่ยคือต้องถูกหลักไวยากรณ์ แล้วก็การใช้คำยากง่ายอันนี้ครูก็บอกว่า หลักในการดูว่าจะผ่านไม่ผ่านก็มีประมาณนี้ สำหรับ ไนท์เหรอไนท์ก็เขียนเนาะไปประมาณเกือบ นี่ก็ออกก่อนประมาณชั่วโมงกว่าๆ1 ชั่วโมงกว่าๆเพราะว่าปกติสองหัวข้อนี้เขาจะให้90 นาทีชั่วโมงครึ่งเนาะชั่วโมงครึ่งแต่ไนท์ก็ชั่วโมงกว่านิดๆก็เขียนเสร็จก็คือ เพราะว่านั่งต่อไปก็เขียน ไม่ออกก็เขียนไปประมาณหนึ่งหน้านะหนึ่งหน้ากระดาษ อันนี้เดี๋ยวไนท์ก็จะมาอัปเดตทีว่าผลเป็นอย่างไร ในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการสอบ test förtest läsa อ่านแล้วก็ทำความเข้าใจแล้วก็ตอบ อันนี้มันก็เห็นว่ามีน่าจะมีสองคาบนะสองคาบ ไนท์ก็ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่กำลังเรียน SFI และก็กำลังจะสอบจบ SFI เหมือนไนท์นะครับ คือไนท์ก็มาแบ่งปัน ข้อมูลเผื่อที่ คนอื่นจะได้ นำไป เตรียมตัวก่อน เพราะว่าหัวข้อการเขียนเนี่ยการเขียนการฟังการอ่านมันก็น่าจะประมาณนี้ก็คือ ทุกๆ kommun ก็น่าจะประมาณนี้แหละส่วนมาก เพราะว่าชั้นดีเนี่ยคือที่ไนท์ได้อ่านในคอมเมนต์อะไร หรือว่าไนท์ได้ถามไปก็คือส่วนมากจะ ge typ och råd แล้วก็ förslag นะคือการเขียน คลิปนี้ไนท์ก็มาแชร์ประสบการณ์การสอบ förtest ครุสเดีย ในการเขียนถ้าเพื่อนๆคนไหนมีประสบการณ์อะไรก็สามารถมาแบ่งปันกันได้นะคะ ลาก่อนสำหรับคลิปนี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ Hej då.